Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะโอ้เช้านี้ เช้าไปแล้วค่ะ ตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่งแล้วนะคะ มีสองเรื่องที่อยากจะคุย เรื่องแรกก็คือหนี้นอกระบบ เรื่องที่สองก็คือข้าราชการ ซี เจ็ด กับธุรกิจในครัวเรือนเออเอาเรื่องข้าราชการ ซี เจ็ด ก่อนแล้วกันนะ ข้าราชการ ซี เจ็ด ซึ่งสังกัดกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขใช่ไหม เรื่องเอาย่อๆสั้นๆ ลูกสาวทำเรื่องเสนอแม่ ซึ่ง ซี เจ็ด ทำเรื่องเสนอแม่เรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง เสร็จแล้วแม่ก็เซ็นตึ้งอนุมัติลงมา หลังจากเซ็นเสร็จปั๊บอนุมัติลงมาปั๊บก็ส่งไปที่บริษัทลูกเขยให้เป็นผู้รับงานส่งของมาจ่ายเงินไป โอ้โห ธุรกิจในครัวเรือนวนกันอยู่นี้แม่ยายลูกเขยลูกสาวอยู่อย่างนี้ ตอนแรกบอกว่าทำมาตั้งแต่ปี หกสาม หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก ก็ สี่ ปีใช่ไหมมูลค่า ยี่สิบแปด ล้านบาท สาวไปสาวมาปรากฏทำนู่น ตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ห้าแปด นู่นแล้ว ความเสียหายประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านบาทจ้า แต่ว่าเขายังให้การปฏิเสธอยู่นะคะ แล้วเขาก็ประกันตัวออกไปด้วยวงเงินประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาท เออ ถามว่าเซอร์ไพรส์ไหม มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันได้รู้ขึ้นมา แต่ถามว่ามันเรื่องใหม่หรือเปล่า ไม่ใช่ มันก็มีมานานแล้ว แล้วมันก็มีบ่อยด้วย มันก็เป็นอารมณ์แบบธุรกิจในครัวเรือน หรือธุรกิจในเครือญาติ หรือธุรกิจใน connection ในผองเพื่อน ในเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้ไง อยู่ที่ว่ามันจะมีใครไปตรวจสอบ หรือว่าไปไปค้นเจอหรือเปล่า หรือมันจะซุกอยู่ใต้พรมไปแบบนั้น ว่าวันก่อนก็มีใช่ไหมเจ้าหน้าที่สรรพากรใช่ไหม สี่คนมีเงินอยู่ สองพัน ล้านรวมกันนะนะ โอ้โห ต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่ ถึงจะมีทรัพย์สิน สองพัน ล้าน มีเงิน สองพัน ล้าน แต่ไม่แน่ เขาอาจจะมีมรดกตกทอดจากเจ้าคุณปู่ก็ได้ไง เออ อะไรอย่างเงี้ย มาตั้งแต่สมัยอยุธยาอะไรแบบนี้นะ อันนั้นก็เรื่องหนึ่ง กับอีกเรื่องหนึ่ง หนี้นอกระบบ วันนี้วันที่ แปด นายกรัฐมนตรี kick off ปึ้ง นี่ อารมณ์แบบเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาพูดคุยกันที่เอ่อ Challenger ที่เมืองทองธานีนะคะ ห้อง Jubilee Ballroom มาพูดคุย มา kick off มาแถลงข่าว มาบอกว่าเราต้องจริงจัง เราทุกคน เราทุกคนก็คือคนที่อยู่ในห้องประชุมนะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตำรวจตำรวจ ต้องจริงจังเรื่องแก้หนี้นอกระบบ เรื่องพอพูดถึงเรื่องหนี้นะ อดนึกถึงข่าวสองวันก่อนไม่ได้ ข่าวที่มหาสารคามอะคุณยายอะอายุเยอะแล้วอะอายุแบบเยอะแล้วแล้วไปกู้มา สี่พัน บาท ปรากฏว่าจ่ายดอกไป ยี่สิบสี่ วัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดอกเนี่ยรวมแล้วจ่ายไป สี่พันแปดร้อย บาท ยืมมา สี่พัน จ่ายไป สี่พันแปดร้อย ยายบอกไม่จ่ายแล้วไม่จ่ายแล้ว แถมเจ้าหนี้ทวงแล้วทวงอีก ทวงเช้าทวงเย็นทวงดึก ตอนเช้านี่ยังไม่ทันตื่นเลย เปิดประตูหน้าบ้านมัน เจ้าหนี้รอก่อนไก่ขันว่าแบบนี้ ยายจัดการหนี้ประสานหน่วยงานฝ่ายปกครองมาซุ่มเลย มาซุ่ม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 อยู่หน้าบ้าน ซุ่มตั้งแต่เช้ามืดเลยนะ ปรากฏตอนเช้า เจ้าหนี้มาทวงจริงๆ โดนตะครุบรวบปุ๊บเข้าไปให้ สุดท้ายนั่นแหละ โดนจับ โดนจับไป เพราะว่าข้อหานะข่มขู่คุกคาม แล้วแหละ ปล่อยกู้เกินกว่าที่ดอกหมายกฎหมาย ปล่อยกู้ดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด เขาให้กำหนด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มันก็ตกเดือนละประมาณ หนึ่งจุดสองห้า เท่านั้นเอง ต่อวันก็ตีดเดียวเท่านั้นเองนะ ตามที่กฎหมายกำหนด แต่อันนี้ ยี่สิบสี่ วัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นไงล่ะ เจอไม้ตายลูกหนี้โชะโชะฟันเขาให้เจ้าหนี้ แต่ว่าจะทำแบบนี้ได้เนี่ยยายต้องกินดีหมีหัวใจเสือไปก่อนนะ เพราะว่าเกิดสมมุติว่า ยายทำแบบเนี้ยแล้วเสร็จแล้วเอาโดนจับโดนจับเสร็จแล้วไงต่อเครือข่ายเขามีไหม back เขามีไหม connection เขามีไหมเส้นสายเขามีไหมไม่รู้ไงจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคนจะปล่อยเงินกู้ไม่ใช่คนธรรมดาอยู่แล้วใช่ปะหนึ่งต้องเป็นคนมีเงินสองต้องเป็นคนมีเส้นสามต้องเป็นคนมี back เปล่าเออไม่รู้เหมือนกันนะแต่เอาล่ะช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงอ่ะแมลง อาจจะเป็นช่วงเรียกว่าโอกาสทองของลูกหนี้เพราะว่านายกรัฐมนตรีเอาจริงเอาจังอ่ะเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยแบบจริงจังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าถ้าเกิดมีการข่มขู่คุกคามมีการปล่อยกู้เกินระบบมีการใช้ความรุนแรงเพราะฉะนั้นตำรวจต้องจัดการฝ่ายปกครองต้องจัดการคือทันทีที่แจ้งไปแป๊บเดียว action ออกเลยปัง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 จับตัวได้ปุ๊บนั่นแหละค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของโอกาสทองลูกหนี้วาซานนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะปัญหาหัวแตกเบี้ยหัวแตกเขาเรียกว่าอะไรปัญหาโลกแตก ที่มันควรจะต้องแก้ไขก็คือทำยังไงไม่ให้คนไปเป็นหนี้นอกระบบทำยังไงให้เขากู้ในระบบได้วันก่อนบอกไปแล้วไปดูคลิปเก่าเอาหยกบอกไปหมดแล้วโอเคนะจ๊ะ